ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอลอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ ขับเคลื่อนงานตาม โครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน และดำเนินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ภายใต้กรอบแนวทางการดำเนินงาน ลองโมเดล การบริหารจัดการ L การบริหารจัดการมีความยั่งยืน การบริการและกิจกรรม O Original บริการและกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทชุมชนเทคโนโลยีและนวัตกรรม N New ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการขับเคลื่อน G General สร้างสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่หลากหลาย การดำเนินการของศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอลอง โดยจัดพื้นที่ออกเป็น หก โซน ดังนี้ Coffee Zone มีการจัดกิจกรรม อบรมส่งเสริมการอ่านผ่านอาชีพบาริสต้า สาธิตฝึกปฏิบัติการชงเครื่องดื่มแบบต่างๆ Relax Zone กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย ตามความเหมาะสม Activity Zone โซนกิจกรรม จัดให้มีตามบริบทของห้องสมุด เช่น ซุ้มเห็ด สนามหญ้า Learning Zone จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั๋วเมือง อักษรล้านนา ภาษาถิ่นเมืองลอง ภายใต้โครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space กิจกรรมออนไลน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Culture Art Zone จัดให้มีบริการห้องภูมิปัญญาท้องถิ่นภายในห้องสมุด Co-working Zone พื้นที่ปฏิบัติงานของบรรณารักษ์ ทั้งนี้ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอลอง ยังจัดให้มีโครงการที่มีความโดดเด่น เช่น โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั๋วเมือง อักษรล้านนา ภาษาถิ่นเมืองลอง โดยมีปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ได้จัดทำนวัตกรรมชุดการเรียนรู้อักขระภาษาพื้นเมือง ใช้กระบวนการ พี แอล ซี โดยอาจารย์สมศรีจอมประเสริฐและคณะ ให้ข้อคิดเห็น ประเด็นนำเสนอนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ได้แบ่งเป็น แปด องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องหลากหลายช่องทาง เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอลอง องค์ประกอบที่ สอง ลักษณะทางกายภาพ ความเป็นสัดส่วนของโซนต่างๆ ความเหมาะสมในการบริหารจัดการพื้นที่การเรียนรู้ร่วมกัน ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ภายในและภายนอกลักษณะทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สาม การให้บริการ ค้นคว้าหาความรู้ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ องค์ประกอบที่ สี่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย กำหนดแผนการจัดกิจกรรมจัดทำแผนปฏิบัติงาน และร่วมกันจัดทำกรอบแนวทางการพัฒนาห้องสมุดอย่างชัดเจน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัยด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมที่มีความโดดเด่นได้แก่ โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั๋วเมือง อักษรล้านนา ภาษาถิ่นเมืองลอง องค์ประกอบที่ ห้า Best Practice ผลงานด้านการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ผลงานที่ประสบความสำเร็จชื่อผลงาน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ขยายผลสู่นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ชุดการเรียนรู้ อักขระภาษาพื้นเมือง องค์ประกอบที่ หก จำนวนผู้รับบริการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดเป้าหมาย สามร้อยแปดสิบหก คน ผลการดำเนินงาน จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดเป้าหมาย สี่ร้อยยี่สิบหก คน ผลการดำเนินงาน จำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน องค์ประกอบที่ เจ็ด ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ ผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปร้อยละเก้าสิบ องค์ประกอบที่ แปด ภาคีเครือข่าย ประสานงาน ส่งเสริม สนับสนุนภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มีการทำข้อตกลงและความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู จำนวนภาคีเครือข่าย และประเภทของภาคีเครือข่าย หนึ่ง สถานีรถไฟบ้านปิน สอง เทศบาลตำบลบ้านปิน สาม วัดต้าม่อน แนวทางในการพัฒนาต่อไป จะดำเนินการให้มีห้องแสดงแผนที่ เชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ของแต่ละตำบลในพื้นที่อำเภอลอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศแสดงในห้องสมุดในโอกาสต่อไป